สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านะคะ รถกระบะหล่อๆราคามิตรภาพค่ะทุกท่าน Mitsubishi ไททันนะคะ ปี 06 4 ประตูด้วยนะคะ หล่อๆเลยทีเดียว เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ออโต้ เน้นไปตามสภาพนะคะ คันนี้ ในราคา 139,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์ทะลุถึง 200,000 บวกเลยนะคะ แต่ราคา 139,000 บาท ราคานี้เป็นราคาตัดเงินสดค่ะ เครื่องแน่นเกียร์ดีระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดนะคะ มีเก็บงานช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะคะ ก็เอาไปเก็บงานกันค่ะทุกท่าน เน้นไปตามสภาพนะคะ ในราคา 139,000 บาท สนใจติดต่อดูรถทดลองขับนะคะ รถอยู่ในจังหวัดแพร่ค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป สามารถที่จะโทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดวันเวลานะคะ เพื่อเดินทางไปทดลองขับไปตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารด้วยตนเองให้เป็นที่พึงพอใจนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเช่นกัน สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ